สิ้นสุดการรอคอยยินดีด้วยนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เงินพิเศษ แปดร้อย บาท อนุมัติออกมาแล้ว แล้วก็เตรียมจ่ายเงิน สาม รอบเลยนะคะสำหรับกรมบัญชีกลางประกาศอย่างเป็นทางการ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ทุกคนหรือไม่ใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สิ้นสุดการรอคอยประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลางค่ะคุณผู้ชมกระทรวงการคลังในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้ทุกคนหรือไม่ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐบาลตอนนี้นะคะมีการอนุมัติจ่ายเงินเงินพิเศษตรงนี้ที่หลายคนรอคอย เดือนละ หนึ่งร้อย บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ แล้วก็มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการแล้ว ในส่วนของการรับเงินในครั้งนี้เงินพิเศษในครั้งนี้สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย บาทในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัญชีที่ท่านเคยมอบอำนาจไว้ในการโอนเงินนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินครั้งนี้จะไม่ได้รับทุกคน จะได้รับเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าลงทะเบียนผ่านโครงการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน เลข สิบสาม หลักเนี่ยแหละค่ะ รูดซื้อผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ถ้าหากใครเข้าเกณฑ์มาฟังเลยค่ะคุณผู้ชม ได้เงินคนละเท่าไหร่ค่ะล่าสุดกรมบัญชีกลางประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับรายละเอียดในการจ่ายเงินทั้งหมด สาม รอบ แล้วก็แบ่งในส่วนของวันเดือนปีเกิดตามช่วงอายุที่ผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือการจ่ายเงินค่ะ ซึ่งการอนุมัติในการจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ ในอัตราเดือนละ หนึ่งร้อย บาท เป็นระยะเวลา แปด เดือนก็คือเดือนกุมภาไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมทั้งหมดก็จะประมาณ แปด เดือน ซึ่งผู้สูงอายุจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย บาทตามสิทธิ์ที่ได้รับในแต่ละเดือน ซึ่งการโอนเงินจะมีทั้งหมด สาม รอบ โอนตรงเข้าบัญชีให้เป็นเงินสดอย่างแน่นอน แต่ว่านะคะกรมบัญชีกลางน่ะเขามีการแบ่งจ่ายเงินตามวันเดือนปีเกิดในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดในปีพศนั้นๆนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินไม่เท่ากัน บางคนรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท บางคนรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ห้าร้อย บาท หกร้อย บาท สี่ร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทก็มีค่ะทีนี้มาดูนะคะว่าในส่วนของผู้สูงอายุในส่วนของรายละเอียดในการจ่ายเงินน่ะเกิดช่วงวันที่เท่าไหร่จะได้รับเงินอย่างไรสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวเรามาดูค่ะผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินนะคะก็คือฟังให้ดีเลยใครที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในปี สองพั ห้าร้อยแปด นะคะ กลุ่มนี้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแน่นอนค่ะคุณผู้ชมส่วนใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่เกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด นะคะ กลุ่มนี้จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยแปด นะคะ ช่วงระยะเวลานี้จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยแปด ช่วงระยะเวลานี้จะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด นะคะ ช่วงนี้จะได้รับอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยแปด ช่วงนี้จะได้รับอยู่ที่ สามร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงระยะเวลาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย บาท แต่ถ้าหากใครนะคะที่เกิดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทส่วนใครนะคะที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ท่านเกิดหลังเดือนสิงหาคม จะไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินตามที่นันนำเรียนให้ทราบ ซึ่งกำหนดในส่วนของการจ่ายเงินก็คือวันเดือนปีเกิดค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินทุกคนจะไม่ได้รับเท่ากัน และในส่วนของการจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะไม่ได้รับเงินเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะส่วนการจ่ายเงินนะคะ กรมบัญชีกลางแจ้งการจ่ายเงินนะคะ ออกมาทั้งหมด สาม รอบด้วยกันก็คือ ฉะนั้นฟังให้ดีการจ่ายเงินจะแบ่งรอบการจ่ายเงินเป็นทั้งหมด สาม รอบ ใครที่เกิดก่อนในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะเงินจะเข้าในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนใครที่เกิดในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสอง กลุ่มนี้จะได้รับเงินในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ส่วนใครที่เกิดในพศ สองพันห้าร้อยสาม ถึงพศ สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้จะได้รับเงินในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลาง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุฟังให้ดี ตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชี บัญชีที่มอบอำนาจให้เรียบร้อย เพราะว่าการจ่ายเงินจะโอนตรงแค่ สาม รอบเท่านั้น แล้วก็มีการอนุมัติออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ร่วมแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ ส่วนผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในแต่ละเดือนอยู่แล้ว แต่ว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเหมือนเดิมตามปกติ แต่จะไม่ได้รับเงินนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สรุปง่ายๆคือไม่ได้รับเงินตรงนี้ เงินพิเศษตรงนี้ทุกคนได้เฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ